百鬼夜行、その宴に集う鬼たち。ついに鬼族の未来が決まる瞬間が訪れた。鬼王全員が集うこの場において、一体どのような面白い余興を見せてくれるのか。
何があろうと美酒は用意しておかねば。
来るぞ。
ほう、開国か。見ない顔だな。何者だ？
鈴鹿山全体の主、鈴鹿御前。大江山の鬼王から酒をもらえるのは嬉しい。今はそんな気分ではない。勝てば官軍、負ければ賊軍。我々を許してくれなくてもいい。責任から逃げるつもりなどない。だが教えてくれ。我が鈴鹿山には一体何が起きていたのか。
ほう、鈴鹿山か。面白い
ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับพีทกับช่อง Masterpiece นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Onmyoji ของ เซิร์ฟ โกลบอล นะครับ ตอนนี้มีอัปเดต patch ใหม่ มันก็มาได้สัก 2-3 วันแล้วแหละ วันนี้เราจะมาเปิดกาชากันนะครับ มีตัวใหม่เข้ามานะ ดูจากหน้าล็อกอินนะ เป็นงานเลี้ยงน้ำชานะครับ โอเค ไปกันเลย ตัวใหม่นะครับ ชื่อ Suzuka gozen นี่ตัวนี้เลย ตัวข้างหน้านี้เลยที่เป็นผู้หญิง มีเขาเหมือนกวาง แต่ว่า นี่ตัวนี้เลย เขาเป็นมังกรนะ มังกรแล้วก็มีเขาเท่มาก คือตอนนี้มีแต่คนเปิดได้กันเต็มไปหมดเลย พี่ก็เลย เปิดก็เปิด ได้ถึงเวลาแล้วสินะ <laughs> ก็ Suzuka gozen นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ ดันของ gozen เลย ให้มาเก็บ ทรัพยากรกัน แล้วก็มีกบ แพ้ด้วย <laughs> มีกบเมื่อกี้มี แล้วก็มี ร้านค้าให้แลกของนะครับ ก็จะมีของตามนี้เลย ก็ถ้าทำถึง ตามที่เขาต้องการ ก็จะ สามารถแลกได้นะครับ อันนี้มี SSR กับ SP ให้แลกด้วยนะ โอเค ก็อย่าลืมมาทำกัน อย่าลืมมาทำ quest กันด้วยนะครับ มา ก็ rate ของ Suzuka gozen นะครับ จะอยู่ตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนา
あなたも帰る場所がないのか。
จนถึงวันที่ 5 กรกฎาคมครับ ก็ rate ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้ เปิดศูนย์ ครั้งแรกก็จะเป็น 4% ที่จะ สามารถเปิดได้ gozen นะ ถ้าเปิดไป 50 ใบก็จะได้ 5% 100 ใบ 6% ตามนี้เลย แล้วก็มีแพ็กมาขายกันด้วยนะครับ แพ็กแรกเขาไม่ได้ขาย แพ็กซ้ายมือสุดนี่ แจกฟรีนะครับ แจกฟรี แพ็กที่2ขาย 30 หยกม่วงนะครับ แล้วก็แพ็กที่3ก็19 หยกม่วง พี่จะไม่ซื้อนะ แพ็กที่3 ซื้อแค่แพ็กที่2ไปก่อน ก็ ใคร กำลังเร่งยันอยู่ก็สามารถซื้อกันได้นะครับ อุดหนุนเกมหน่อย <laughs> มา วันนี้เรามาเปิดกันดีกว่า ตอนนี้มี 64 ยันนะครับ ยันฟ้า ก็ มาเริ่มกันเลย 10 ใบแรก
林、病、東、
นะ เปิดได้ชื่อตัวเองก่อน
海、救急如律令。
เสียงดังไปปอนอ
と、まったく、すぐ落ちちまうな。
ประมาณนี้พอ
もう、ガニスケの邪魔しないでよ。
一つかけてみるゲロか。
เห็นเขาได้กันเยอะนะ เราจะได้บ้างไหมเนี่ย ขอตัวดีๆอ่ะ ไม่เอาตัวซ้ำ
ちょっと落ち着けよ。おいら喧嘩は嫌いなんだ。
貸してみーな。
眉から出た私を見て綺麗だと思う。
ยังไม่มานะจ๊ะ SSR กับ SP ยังไม่มาจ๊ะ อันแรก แพ็กแรก แพ็กที่2นะ
音楽らせん。
เอาหัวใจไปก่อน
救急によりつり。
มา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 
それ以上私に近づかないで。
เวลาเปิดเขามีทริคอะไรกันไหมอ่ะ แบบวาดรูปนั้นรูปนี้อะไรเงี้ย พอดีพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะต้องทำยังไงถึงจะได้กัน พี่ไม่เห็นได้ตัวที่เปิดตามเลทเลยสักทีนึง
わしの逆つぼより硬いものなど存在せんわ。
もう紙すきの邪魔しないでよ。
แววเกลือละ
臨、病、
แววเกลือแล้ว
東、社、海、人、救急によりつり。
นารูโตะสี่เหลี่ยม มาดิโกเซนโกเซนโกเซน เห็นเขาได้กันน่ะ มาเร็ว
何かがおかしいの。
と、まったく。すぐ落ちちまう。
しんしんと雨が降り、私を呼んでいるようね。
起きて、
生死は拙者が定める。
教え子たち。
ガガ、あっちだよ。
โอ้ SR เต็มเลย
オイラがいないとダメなんだろ。
尻尾で打っちゃうよ。
ช่วงนี้ยังไม่ได้เช็คดวงไปกับอะไรเลยนะ
痛いかも。
ดวงยังไม่น่าจะหมดนะ
臨、病、東、
โก
社、
เซน
海、人、滅、在、救急によりつり。
私の一族はみんな天性の踊り子だよ。
私の的はどこだ。母上、一体どこへ
朽ちては
เอา
行ったのですか。
おらぬ。
SSR กับ SP ด
まだ戦える
ิ
尻尾で打っちゃうよ。痛いかも。
んじゃよ。
僕はここにいますよ。
โกเซนโกเซนโกเซน เฮ้ย อะไรอะ ยามาตาโนะโอโรจิ ในที่สุดก็มา วู้ วู้ ปื้มปื้ม โอเค ดวงดีละ ดวงเริ่มดีละ
何かがおかしいの。
ขอโกเซนขอโกเซนอีกตัวหนึ่ง
母上、一体どこへ行ったのですか。
ขอโกเซนอีกตัวหนึ่ง
何かがおかしいの。
เยี่ย โอเค โอเคอยู่ ขอแคปหน้าจอแป๊บ <laughs> โอเค มาครับ แพ็คต่อไป เมื่อกี้ทำอะไร อ๋อ นารุโตะสี่เหลี่ยม อันนี้ขอนารุโตะวงกลมแล้วกัน
秒、と、シャ、
ตามเลยจ้า
海、救急如律令。
gozen นี่ gozen
わしの酒壺より硬いものなど存在せんわ。
ほら、お前ら。
น้ำเหมียว
眉から出た私を見て。
จอยมืดหน่อยจอยมืดหน่อย
綺麗だ。
万感の書を読み、万里の道を
水であなたの罪を洗ってあげます。
尻尾で打っちゃうよ。痛いかも。
僕はここにいますよ。
何かがおかしいの。
言ったはず。賑やかな場所は嫌いだって。
ไม่ชิน <laughs> พี่เปิดครบ 50 ใบนะครับ ก็มันก็จะมี drop ตามนี้ มีแล้วก็ rate gozen เพิ่มมาเป็น 5% นะครับ ซูซูกะ
秒、と、シャ、海、人、列、
เดี๋ยวเรียก
救急如律令。
Suzuka gozen มาหน่อย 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 ไม่เอากบ
あら、いじめられるのがお好きなようね。
さあ虫たちよ、
急げ急げ、おにぎりが俺を待ってるぜ。
はあ、お腹が痛い。
何かがおかしいの。
gozen gozen gozen
すいたな。
ตัวอะไรเอ่ย โอ้ SP SP มาแล้ว
誰が最初
SP มาแล้ว SP มาแล้ว
の火を消すのかしら。
อ้าวอันดนเด็ดที่แล้ว
まったく
すぐ
โอเคโอเคโอเคก็ใช้ได้อยู่แหละทำไมไม่มีทำไมทามาโมะไม่มา SP อ่ะอยากได้ทามาโมะมากกว่าอีกเหลือ9เศษเอ้ยเหลือ9ยัน9ใบเอาไงดี <laughs> เปิดทีละใบแล้วกันเนาะ1
秒救急如律令。
してはおらぬ。
2
まだ戦えるんじゃよ。
救急如律令。
騒ぐな。
3
秒救急如律令。
騒ぐな。
โอ้ มีหลายตู้จังไง ตู้เยอะจังเหมือนที่บ้านเลย 3 แล้วก็ 4
クラ戦車主ケチガン救急如律令。
เอ้า ว่าไม่เสร็จด้วย
朽ちてはおらぬ。
5
まだ戦えるんじゃよ。
秒救急如律令。
それ以上
จะมัน
私に近づかないで。
จะได้ตามเรทกับเขาบ้างไหมเนี่ย
臨
6
秒救急如律令。
โกเซน โกเซน ตัวอะไรตัวอะไร โอ้เลน SP เลน
風は常に優しいとは限らない。
<laughs> เออ โกเซนหายไปแล้ว การันตี3ตัวนี่หมดแล้วอ่ะ มันก็ออกยากแล้วอะดิโกเซนอ่ะ
音爆らせ
7
救急如律令。
何かがおかしい
8
秒
のう。
救急如律令。
私の一族は
クラ戦車
みんな
9
主ケチガン
天性の踊り子だよ。
救急如律令。
急げ急げ、おにぎりが俺を待ってるぜ。
นั่นไงล่ะ นั่นไงล่ะ มีแพ็คการ์ดมาขายอีก มียันมาขายอีก ใครที่ <laughs> โอเค ใครที่อยากสนับสนุนเกมก็ซื้อกันได้นะครับ ไม่เอา <laughs> โอ้ ไม่ได้โกเซนน่ะ หมดแล้วอ่ะ ยันหมดแล้วอ่ะ เหลือแค่ ร้อยหยกแดงอ่ะ อ่ะ มาที่10
臨秒と救急如律令。
私の一番大切なお友達。
กล่อง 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 เสียดายอ่ะ
会いに来たわよ。
โอเค ก็เป็นอันว่าพีทไม่ได้โกเซนนะครับ ได้เป็น อยู่ไหน อยู่ไหน ได้เป็น ตัวแรกเป็นโอโรจินะครับ พ่องู ตัวที่2เป็น อันโดน SP ตัวที่3เป็น SP เลนนะครับ ก็โอเคอยู่นะ โอเคอยู่แหละ ถึงจะไม่ได้ gozen ก็ได้ตัวที่โอเคอยู่นะ เนี่ย 3ตัว โอเค ปั้นตัว คงต้องปั้นพ่องูก่อนอะ ก็ โอเค <laughs> อึ้งเลย ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ไม่ได้ gozen อะ จริงๆคิดไว้นะว่ามันต้องได้อะ เห็นมีคนได้เยอะมาก ก็เลยคิดว่า เรทนี่มันน่าจะออกง่ายกว่า ออกง่ายอยู่อะ ก็ไม่ได้อยู่ดี <laughs> โอเค ก็ขอบคุณนะคะ สำหรับการที่ เข้ามา เยาะเย้ย <laughs> ครับ โอเค ก็ จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับการเปิดแพ็ค หา Suzuka gozen นะครับ ที่ยืนอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างๆฮิโรมาสะนี่ ก็ไม่ได้นะครับ รอ แพ็คอื่นแล้วกัน <laughs> เพื่อมันจะมา <laughs> เอ้ย รอ rate อื่นแล้วกัน เพื่อมันจะมา เนี่ยพิมไม่เคยเปิดได้ตาม rate ตัวตาม rate เลยสักตัวหนึ่ง น่าจะตัวที่ย้อนหลังกลับมาแบบ rate ที่แล้วอะไรเงี้ย โอเค ใครได้ก็มาแชร์คอมเมนต์กันได้นะครับ ว่า กดไปกี่ใบ ยันกี่ใบนะครับ เสียกันไปเท่าไหร่ <laughs> หรือใครได้ตัวอะไรก็มาบอกกันบ้างนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอลากันไปก่อนนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ gozen <laughs> ขอบคุณที่ เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ รอดูคลิปกันนะครับ แล้วก็ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพีทด้วยนะครับ ก็วันนี้ไปแล้ว ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย